สวัสดีครับผมอายุธขาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้นะครับแบรนด์จาก Toyota รถที่อึดถึกและทนที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมกับ Toyota Corolla Altis ตัวท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับผม หนึ่งจุดแปด ตัว G ตัวท็อปสุดนะครับเบาะหนังนะครับระบบการลื่นไถลนะครับ เอ บี เอส Airbag สองใบ เบาะหนังเดิมจากโรงงานมีม่านหลังแบบดึงนะครับตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเจ้าของเก่านะครับอยู่พุทธมณฑลสายห้านะครับผมนี่นะครับทำงานเกี่ยวกับทางด้าน ไอ ที นะครับรถไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็เลยแบ่งมาเป็น ให้เราได้ใช้งานกันนะครับนี่นะครับพี่ที่รู้จักหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับผมแบ่งมาขายให้นะครับผมคันนี้ขายให้ในราคาเบาๆเลยนะครับพี่เขาให้ช่วยขายนะครับขายให้ในราคาเบาๆพี่เขาให้ช่วยขาย เก้าหมื่นสามพัน บาท เก้าหมื่นสามพัน บาทกับรถ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ตัว G ตัวท็อปสุดนะครับรถจดทะเบียนปี ศูนย์สาม นะครับสีสันโดยรวมยังสวยงามมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยนะครับให้สวยเก็บสีประมาณ สองถึงสาม ชิ้นนะครับผมก็มีรอยถลอกของสะเก็ดหินนะครับผม ถลอกของสีนะครับเนี่ยต่างอย่างกันชนเนี่ยครับวิ่งต่างจังหวัดก็จะมีพวกสะเก็ดหินอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้นะครับมีประกันชั้นสามนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับประกันชั้นสามยาวถึงปีหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญมีบิลซ่อมบำรุงนะครับเขาเก็บไว้หมดนะครับ แสนกว่าบาทตั้งแต่ซ่อมบำรุงมาเรื่อยๆนะครับเขาใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเป็นรถปีลึกนะครับผมปีไม่ลึกมากนะครับจะบอกว่าปีลึกก็ไม่ใช่ไม่ลึกมากแต่ก็มีการเปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะครับเป็นเครื่องเชียงกงลงเล่มเรียบร้อยเลยนะครับเอาไปใช้สบายหายห่วงแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะเครื่องตัวใหม่ก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับผม สวยงามนะครับสำหรับออติสนะครับเราขายกันเป็นแสนแต่คันนี้นะครับพี่ที่รู้จัก แบ่งมาให้ช่วยขายก็เลยบวกกำไรได้ไม่มากนะครับผมนะฮะขอแค่ค่าดำเนินการเล็กๆน้อยๆนะครับสภาพโดยรวมสวยงามนะครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับผมนี่นะฮะ ให้ตากล้องแผ่นดูรอบคันนะครับภายในก็สวยนะครับตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานมีม่านหลังแบบดึงนะครับ นี่นะฮะสวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับมีบิล service นะครับจากอู่ ที ดับเบิลยู นะครับผู้เชี่ยวชาญด้าน Toyota นะครับ ต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับยางแท่นโค้งแท่นเครื่องแท่นเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนหมดแล้วนะครับผมรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สาเหตุที่แกขายนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับเปลี่ยนใหม่เป็นรถไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมยุคสมัยเปลี่ยนนะครับก็คนก็นิยมเป็นใช้รถไฟฟ้ากันเป็นส่วนใหญ่นะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะไม่มีชนหนักแน่นอน ยางอะไหล่มีให้แม่แรงมีให้นะครับ ตัวขัดมีให้นะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาฟังในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ดูเครื่องยนต์กันนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม กุญแจมีแบบรีโมทนะครับมีมาให้สองดอกนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวผมมาให้ดูนี่ก่อนนะครับ กระเป๋า book service ตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบนะครับ ประกันพรบมีครบนะครับนี่นะฮะ ประกันหมดอายุเดือนสอง วันที่แปดเดือนสองปีหกเจ็ดนะครับนี่นะฮะ มีให้ทุกอย่างนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นะครับคานเคิร์นหน้าสติกเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับนี่นะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่มีไอนะครับนี่นะฮะ เครื่องวางใหม่ลงเล่มเรียบร้อยนะครับสามารถโอนขนส่งทั่วประเทศได้เลยนะครับไร้ปัญหาแน่นอนเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับทะเบียนเดิมตั้งแต่ออกห้างจากป้ายแดงนะครับผมและเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ภายในส่วนของตัวรถนะครับกว้างขวางนั่งสบายดีตามสไตล์ออติสนะครับผมแอร์นี่หนาวเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะฮะรถยนต์ TOYOTA ALTIS อย่างที่ผมบอกเป็นรถอึดถึกทนที่สุดในโลกนะครับผมเพราะว่านิยมเอาไปทำแท็กซี่กันแต่คันนี้เป็นรถบ้านนะครับอะไรหาง่ายอะไรถูกซ่อมบำรุงถูกนะครับผมนี่นะฮะกรองอากาศกรองแอร์ก็หลักสิบบาทเท่านั้นใน Lazada ก็มีนะครับผมเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี body สวยนะครับสีสันโดยรวมยังสวยงามนะครับมีประกันนะครับผมภาษีภาษีไม่ขาดเอาไปใช้งานได้เลยนะครับบิลซ่อมบำรุง service ทุกอย่างมีให้ครบนะครับนี่นะฮะสำหรับใครที่หารถใช้งานนะครับและอยากได้แบบถูกๆนะครับออติสปกติผมจะตั้งแสนขึ้นนะครับผมแต่คันนี้เขาให้ช่วยผมซื้อนะให้ผมช่วยซื้อมาช่วยขายนะครับผมก็เลยจัดให้นะครับในราคาเบาๆขอแค่ค่าดำเนินการนิดหน่อยนะครับผมบวกไม่เยอะนะครับเพราะบวกเยอะเดี๋ยวพี่เขาว่าเอานะครับเพราะว่าตอนซื้อเขาไม่ได้กดราคาเขามานะครับผมนี่นะฮะช่วยเขาขายใครที่อยากได้นะครับผมรีบจับรีบจองนะครับเห็นคลิปแล้วจัดไปนะครับ เก้าหมื่นสามพัน บาทสำหรับ หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปสุดด้วยนะครับผมท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับจัดไปนะครับรีบจับรีบจองของดีๆไม่ได้มีมาบ่อยๆราคาถูกๆแบบนี้เล้าๆแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนเหมือนเคยนะครับผม ใครที่พลาดคันที่แล้วๆมานะครับลงแป๊บเดียวไปลงแป๊บเดียวไปคันนี้ก็ไม่ต่างจากคันที่คุณพลาดแน่นอนนะครับเห็นคลิปรีบจับรีบจองนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ IZE Used Car การันตีขอบคุณมากเลยครับ